เริ่มงาน นี่
จอดได้ จอดได้
ได้ยง อย่างนี้ลงไปไงไปนะ
ฮะ
เอาขี้เฟียงไปส่งปลาใหญ่ก่อน
ฮะ
นะ เอาไปส่งปลาใหญ่ไปหัน
คืออะไร
เสียง เฮียกูเลยหิวเข็ดให้ขี้เสียงเฮียอยู่หันโกแม่มึงเอาว่า
อืม
อะไรคือขี้เขือง
เอาไปส่งพี่ปั้งก่อนไป แล้วก็เอาไปจอดไว้บนเข้าคุณก็ได้ปะ
เอาอันไหน
นะนะ
เอาอันไหนไปส่ง
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะนะ
ส่งไหน
อ่ะ <laughs> รถรถมาเนี่ยลูกรถมา ให้เข้าไปก่อน อืม ไป
ไปตรงไหนอันนี้นะ
ฮะนะ
นี่
ไปส่งวันน้อยก็บอกกันว่า ไปโยกออกเฟซว่า คือตลอดเนาะเฮ้ยว่าหานะ
โอ้บาเลย คือตลอดเลย โอ้ขาดขาดขาดเอาไว้
จกลง
อืม จุก เห็นบ่นี่มันคาดนะ
เห็น
อืม เออ วัว
อย่าโยนไปโม่หางไอ้ลูกเยอะเอา
อ๋อบ่ยับอ่ะ
ไว้ให้ถ่ายซื้อ เนี่ย โอ้
โอ้
โห ยาย
เฮ้ย
ยัง
โอ้บ่ใหญ่ปานน้องวันโลกแค่ไอ้
สำขายเหี้ย อะไรวะเนี่ย
เออ
เอามาถ่ายรูปซื้อ ถ่ายแล้วก็เอามาไว้ข้างใน
วางไว้หันก็ได้เข้าสนดอกเข้าบ่ได้เอาไว้อันใหญ่ปานนั้นนะ
ครับผม
อืมเฮียงที่กัน
นี่
อืม อุ้ย โอ้ <laughs> เออใส่ได้ใส่ได้ อืม
โอ้หัวใหญ่จัง
หัวใหญ่จังเนี่ยวะ
พันยังละ
แปดหนึ่ง อืม เออ คาดกันหยิบออกมา อืม เออ
มันไงนะ
วันนี้จะเอาสองตัน กองไว้เห็นไหม อืม โบ อืมสุดๆ เอาให้นะเออฮอแล้วเลย มา
เนาะ
เนี่ย
นี่
โอ้ต้นมันล้มหนาบ่มีหัว ก็หัวเห่งทีเดียวนะหัวหน่อยหนึ่งอยู่
เอา
อืม มามาหนูอ่ะเฮียเนี่ย
เอ้ยอ้วนเอามาซ่องอ่านรถไหม
เออเอามาเห็นยัง
อันนี้มันขวนแล้วนะ
อืม ฮ้อนแล้วมื้อนี้บ่เย็นคือมื้อนั้นแล้ว รีบมาเฮ็ดก่อนให้มันถึงเที่ยงนี้ อืม เฮียต้นหนึ่งอะ หอน อันนี้ ไป
โอ้ยไงครับวะ
เออแตกแตก บ่ขึ้น ว้าแย่จัง
หัวน้อย
หัวล่างหัวฝั่งล่างหัว
อืม
เพื่ออะไร
หนูกับบ่หันยายเอายายไว้ตายนี่ เออ
เรียกเสียมมาดิ
จอบเด้อบ่มาติ อยู่ล่างรถนะลูก เห็นไหม
ไอ้เอาไว้ เอาไว้ดีๆได้ไหมเลย
ไว้เนี่ย
แล้วมาโบใช้บนกลางได้แค่ไอ้คนได้หลาย
เอาไว้ไหน
แล้วเอามาเอาหัวนี้เอาก่อนนะ หัวนี้ออกเราโยนใส่กลางที่เนี่ยเอา โยนใส่บนนี้ไว้ เอานี่ออก